南无地藏王菩萨，
ปักลงดินนะเฮีย
南
ปักลงดิน
无地藏王菩萨，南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 无地藏王
ลงพื้นดินนะครับ
菩萨，
นะโมตี้จ้างกูฝอนะโมตี้จ้างกูฝอนะโมตี้จ้างกูฝอกราบพระบาทรับเสด็จ องค์พระเจ้าสิริคานุบริษัทด้วยความเคารพสาธุ สาธุข้าพเจ้าขอกราบแทบเบื้องพระบาทพระไตรรัตน์พระพุทธเจ้าบารมีสัมปอมุกโจ้ข้าพเจ้าขอกราบอาราธนาอัญเชิญพระพุทธานุภาพพระธรรมานุภาพพระสังฆานุภาพพระบารมีแห่งพระศรีศากยมุนีพุทธเจ้าพระไภสัชยคุรุพุทธเจ้าพระยุรายพุทธเจ้าแสงพระบารมีธรรมศาสตร์ส่องป้องมารขจัดอุปสรรคทั้งหลายอย่าได้บังเกิดขึ้นในมณฑลพิธีแห่งนี้ในการประกอบกิจแห่งพิธีตอกเสาเข็มเอกเพื่อสร้างสรรค์พญายมราชให้เป็นพุทธานุสติเตือนตนเตือนสติแก่สังคมทั้งหลายว่าการได้เกิดกลายเป็นมนุษย์บนโลกใบนี้ให้เกิดมาเพื่อสร้างคุณงามความดีสั่งสมบุญบารมีเพื่อให้หลุดพ้นจากวัฏสงสารทั้งหลายพึงไม่ประมาทชีวิตไม่ประมาทในวัยไม่ประมาทในความคิดไม่ประมาทในการกระทำพึงสำรวจจิตดูตนตั้งตนตั้งมั่นสร้างคุณงามความดีเพื่อเป็นเสบียงบุญสู่จากภพนี้สู่ภพหน้าและถึงที่สุดให้ได้สู่แดนสุขาวดีหลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารทั้งหลายด้วยศรัทธาบารมีแห่งนี้โดยสมาคมพุทธเมตตาเทวาสงเคราะห์หน่วยกู้ภัยเทวาจังหวัดเลย ข้าพเจ้าขอกราบพระบาทบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกพระองค์ ได้เสด็จมาอนุโมทนาสาธุการ ในการกิจอันเป็นมหามงคล ในปฐมฤกษ์ในการก่อสร้างศาลเจ้าแห่งนี้ ตามเทวบัญชาแห่งเทวอาจารย์ เพื่อเป็นที่สักการะของมนุษย์และเทวดาในภายภาคหน้าข้าพเจ้าขอบารมีเหล่าทวยเทพเทวา ผู้สถิตอยู่ทุกสวรรค์ชั้นฟ้า ณ แดนสุขาวดีภูมิก็ดี ได้โปรดเสด็จมาช่วยอำนวยอวยชัย ให้บังเกิดความสำเร็จได้โดยง่ายอย่างเป็นอัศจรรย์ ข้าพเจ้าขอกราบบังคมทูลเชิญเสด็จ ทุกพระองค์ได้โปรดเสด็จมา ณ มณฑลพิธีแห่งนี้ ณ สถานที่แห่งนี้ อันมีบารมีเทวอาจารย์ อากงไต่เซียฮุกโจ้ทรงเป็นประธาน ข้าพเจ้าน้อมกราบพระบาทอัญเชิญบารมีญาณแห่งองค์พระกสิกิคันพระโพธิสัตว์ ผู้ได้ชื่อว่าเป็นมหาบริษัทผู้ปกโปรดดวงวิญญาณทั้งหลายในนรกภูมิ ให้พ้นจากความทุกข์ทั้งหลาย พระองค์ทรงด้วยพระมหากรุณาอันยิ่งใหญ่ บุคคลผู้ได้เกิดกลายเป็นมนุษย์ ได้ชื่อว่าเป็นผู้ที่มีความโชคดี ให้ใช้สังขารนี้เพื่อสร้างคุณงามความดี ในการสั่งสมบุญนำจิตญาณตนหลุดพ้น วันใดที่ละสังขารจากโลกนี้ไป เราจะได้มีจิตที่ผ่องใส ได้นำจิตของเรากลับสู่สุขาวดีภูมิ หลุดพ้นจากวัฏสงสารทั้งมวล ด้วยบารมีแห่งองค์พระกสิทธิคันธโพธิสัตว์ ทรงปกโปรดเหล่าวิญญาณบาปผู้หลงผิด อดีตผู้เป็นมนุษย์สร้างกรรมทั้งหลายเอาไว้มาก บัดนี้ถึงการที่พระองค์ท่านจะได้เสด็จมาสถิตอยู่คู่พระบารมีณสถานที่แห่งนี้ที่จะได้มีการก่อสร้างให้บังเกิดขึ้นข้าพเจ้าขอกราบบังคมทูลเชิญเสด็จ องค์พระกสิทธิพันธ์พระโพธิสัตว์ ด้วยความเคารพเหนือเศียรเกล้าพร้อมด้วยเทพบริวารทุกพระองค์ อีกทั้งท่านพญายมราชราชา พร้อมด้วยท่านยมทูตทั้งสี่ข้าพเจ้ากราบพระบาทบารมี ท่านเทพเทวาทั้งหลาย ท่านสุวรรณท่านสุวรรณเลขาก็ดี ผู้ดูแลบัญชีบุญบาปของมนุษย์โลก ได้โปรดเสด็จมาอนุโมทนาสาธุการ ให้การก่อสร้างศาลเจ้าพญายมราชราชาแห่งนี้ จงบังเกิดความสำเร็จได้โดยง่าย ด้วยบารมีแห่งพระองค์ได้โปรดประทานพรข้าพเจ้าขอกราบอัญเชิญบารมี แห่งองค์พระอวโลกิเตศวรพระโพธิสัตว์กวนอิม พร้อมด้วยบริวาร ขอกราบพระบาทบารมี เทพเจ้าผู้ดูแลนรกภูมิทุกพระองค์โปรดเสด็จสู่มณฑลพิธีนี้ด้วยเถิดพระเจ้าค่ะ อีกทั้งยังมีบารมีแห่งพระพุทธจี้กง ผู้ทรงด้วยพระเมตตาปกโปรดมวลเวไนยและมหาเซียนทั้งแปดท่านโป๊ยเซียนโจซือ พร้อมด้วยกุมารทุกพระองค์โปรดเสด็จสถิตรักษาในที่ทั้งแปดเพื่อให้การกิจในวันนี้บังเกิดความสำเร็จเป็นสิริมงคล แก่สาธุชนคนบุญทุกท่าน น้อมกราบพระบาทบังคมทูลเชิญเทพเจ้า ผู้ปกปักรักษาห้วงทะเล ข้าพเจ้าขอนมัสการอาม่าหมาโจ้ เจ้าแม่ทับทิม พร้อมด้วยขุนพลซ้ายขวา เสด็จสู่มณฑลพิธี ข้าพเจ้ากราบบารมีเทวาอาจารย์ทุกพระองค์ บารมีแห่งองค์พระเวสโพธิสัตว์โปรดเสด็จมาอนุโมทนาในกุศลบารมีในการนี้ อีกทั้งพระเสื้อเมืองพระทรงเมืองศาลหลักเมืองเฉพาะกุดส่อง ข้าพเจ้ากราบพระบาทบารมี นาคราชเทวาทั้งสี่ตระกูล ที่สถิตอยู่ในลุ่มลำแม่น้ำโขง วัดวาอารามถ้ำป่าเขาระเมาะทุกสถานที่ ที่บังเกิดแก่จิตของข้าพเจ้าในการนี้ ที่ท่านได้เสด็จมาหนุนส่ง ขอทุกพระองค์จงได้นำพาทรัพย์แห่งเมืองบาดาล ได้เสด็จมาพ่นทรัพย์คายทรัพย์ ประทานทรัพย์ ให้เกิดเป็นโลกิยทรัพย์ เป็นมนุษย์สมบัติแก่สาธุชนทุกท่าน ให้ร่ำรวยเร็วพลัน ได้มาช่วยกันสร้างคุณงามความดีสืบไป ข้าพเจ้าขอกราบพระบาทบารมี องค์นาจาซาไทชื่อ ที่ได้เสด็จมาด้วยความเคารพ ข้าพเจ้าขอกราบพระบาทบารมีท่านกิมทงงิกหนึ่ง ข้าพเจ้าขอนอบน้อมนมัสการ บารมีหลวงปู่มั่นภูริทัตโต บารมีหลวงปู่ขันติยานนวโร บารมีหลวงปู่ศรีจันทร์วันตโพ หลวงปู่แหวนสุจินโน ข้าพเจ้าขอนอบน้อมนมัสการ บารมีพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ทุกทุกรูปที่แผ่บุญบารมี ร่วมอนุโมทนาในกุศลบารมีในครั้งนี้ ที่ลูกหลานไม่ได้รู้จัก และไม่ได้เอ่ยพระนามก็ดี ลูกหลานกลับขอนมัสการด้วยความเคารพเหนือเศียรเกล้า อีกทั้งบารมีแห่งองค์พระธาตุศรีสองรัก บารมีแห่งปู่ฤาษีทุกพระองค์ อันมีครูบาอาจารย์แห่งข้า บรมครูปู่ฤาษีพ่อแก่ ฤาษีตาไฟมหาบารมี ปู่ฤาษีเนตรอัคคี ปู่ภุชงค์นคราชวิสุทธิเทวามหาบารมี บรมครูปู่ฤาษี108 ปู่ฤาษีพ่อแก่ ปู่ฤาษีนารอด ปู่ฤาษีนารายณ์ ปู่ฤาษีตาวัว ปู่ฤาษีตาไฟ ปู่ฤาษีกัสสปะ ปู่ฤาษีไตรภพ ปู่ฤาษีบรมโกศ ปู่ฤาษีประเติด ปู่ฤาษีพรหมเมธ ขอทุกพระองค์จงได้เสด็จมาอนุโมทนาสาธุการ อีกทั้งมหาเทพ มหาเทวะ มหาเทวี คุณแห่งพระแม่ธรณีสิ่งทั้งหลายในไตรโลกธาตุ โปรดเสด็จมาเป็นสักขีพยาน หนุนส่งในการสร้างบุญบารมี ร่วมอนุโมทนาสาธุการ อำนวยอวยชัยให้เกิดประโยชน์สุขแก่ชาวโลก ทุกข์โศกมลายสิ้นหนีหาย บังเกิดสุขร่ำรวยทั้งหญิงชาย ให้สมหมายดังจิตมั่นทุกท่านเทอญ สาธุ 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 ลั่นฆ้องแปดครั้ง ให้มีกินมีใช้ไม่ขัดสน ให้ทุกคนร่ำรวยเป็นเศรษฐี ให้มั่งมีด้วยทรัพย์ด้วยบารมี ให้เป็นมหาเศรษฐีทุกท่านทุกคน สาธุ เชิญเฮียนะครับ แล้วก็ ธูปบริจาคที่ดินนะครับปักธูปถวายเครื่องบูชาแล้วก็โปรยดอกไม้นะครับโปรยไปที่เครื่องจักรด้วยนะครับ ส่วนน้ำมนต์เผื่ออากงท่านมาท่านจะพรมไปที่เครื่องจักรก็ ให้อากงท่านเมตตานะครับ
โอเคใช่ไหม
ที่ถือขึ้นมาอีกหน่อย ดอกอาธูปครับ เสร็จแล้ว ปักธูป คณะกรรมการปักธูปไม่ต้องนับดอกนะครับ
ทดสอบ
อย่าใส่มารยาทนะครับ
คณะกรรมการนะครับขอเรียนเชิญคณะกรรมการทุกท่านนะครับของสมาคมพุทธเมตตาเทวาสงเคราะห์นะครับ
อันนี้เหรอ
ทุกท่านนะครับ แบ่งกันนะครับ ปัก ของเซ่นไหว้นะครับ คือขอเชิญเจ้าภาพเสาเข็มนะครับต้นละ20,000ที่อยู่ในพื้นที่ขอเรียนเชิญที่บรรพิธีครับเจ้าภาพขอเรียนเชิญครับ
วันนี้เรามีผู้เชิญดอกไม้นะครับเป็น
ขอเรียนเชิญครับเจ้าภาพ
เจ้าหน้าที่ของศาลเจ้านะครับเทพธิดาน้องปลานะครับเชิญดอกไม้
รอด้านนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวรับธูปกับเจ้าหน้าที่นะครับ แบ่งกันคนละนิดหน่อยแปะ ปักให้ทุกทั่วๆนะครับ
กล้องพี่ฮี
ขอเชิญ เจเนสนะครับพี่ฝนด้วยนะครับ คณะของครัวแอร์พอร์ตนะครับ เฮียสันส่งพัสดุใช่ไหม
ตอนนี้ที่ไหนแล้วครับ
ขอคนละ3 ดอกนะครับเพราะว่า เจ้าภาพเราเยอะนะครับขอคนละ3 ดอกเท่านั้น ปักได้เลยนะครับ ปักเสร็จแล้วก็ถอยหลังได้เลยนะครับให้คน
กล้องพี่ฮีท
นั่งรอ ระวังที่ธูปด้วยนะครับ
เดี๋ยวนั่งไม่ได้อ๋อหนูได้แล้ว
ปักได้เลยนะครับปักที่กระถางธูปหรือปักตรงของเส้นของไหว้ที่โต๊ะบวงสรวงได้เลยนะครับปักตรงไหนก็ได้นะครับ ปักที่ผลไม้ก็ได้นะครับตรงบายศรีก็ได้ตรงขนมก็ได้นะครับ แต่ปักให้ระวังอย่าโดนผ้านะครับกลัวไหม้ ใครจะอธิษฐานขอพรหรือปักตรงกระถางธูปก็ได้นะครับ3 ดอกนะครับ
พี่จะเป็นลม ไปกินน้ำ
ปักเสร็จแล้วกลับที่นั่งได้เลยนะครับผม